เปบนงรรทดี่ดีแล้วไอ้บวกมันแล้วหลงแดดตัวลองมึงแล้ดในเรื่องมันหลงแดดดิเช่นยังครับเนี่ยครับผมเช่นยังครับอ่าล่างรถครับบ๊อบบอบอันนี้มาเห็นยังเห็นบล็อกเชื้ออรู้ลไงครับแดนแดนครับบ่มีเงินเอาไปค่าแค่ครับอันนี้รุ่นใดครับนี่ครับผมอันนี้เป็นเป็นรุ่นใดครับเนี่ยเบเบอร์ลอยไซเฟลิงไอ้ เป็นเองครับช่ว่้าเป็นเครื่องสู้ครับเครื่องเท่าไรครับเครื่องสู้ครับลายยิมหานายยิมหานครับโอ้งามงามเ่องสครับตัางครับชวาเคาอ้าหาเก้าถาสามครับถ้าสามแลนนคยแลนสุดๆได้เท่าไรครับเคิเก่ามิเโเมตรต่ช่งเค้เก่าเมตรใตาอยู่หนาบากซอย